หลายๆคนที่ชอบรับประทาน calcium เพราะว่าต้องการบำรุงกระดูกเนาะหลายคนเนี่ยจะเจอปัญหานี้แน่นอนก็คือทานแล้วท้องอืดทานแล้วท้องผูกทาน calcium แล้วจะกลัวว่ามันจะเป็นนิ่วในไตไหมทาน calcium แล้วจะเป็นหินปูนเกาะที่นมไหมซึ่งอันเนี้ยวันนี้ขอเคลียร์ปัญหาเรื่องของ calcium เนี่ยให้เข้าใจก่อนจะได้เข้าใจกัน calcium ที่มีอยู่ในท้องตลาดเนี่ยโดยส่วนใหญ่เนี่ยมันแบ่งออกเป็นหลายๆฟอร์ม calcium ฟอร์มที่ขายกันเยอะที่สุดหรือว่ามีกันเยอะที่สุดแจกตามโรงพยาบาลเยอะที่สุดก็คือ calcium ที่ชื่อว่า calcium คาร์บอเนตนะซึ่ง calcium ตัวนี้เนี่ยข้อดีของเขาก็คือว่า หนึ่ง หาง่าย สอง มีอยู่มานานแล้วนะแต่ว่าข้อเสียทั้งหมดทั้งมวลเนี่ยท้องผูกท้องอืด สอง ห้ามกินตอนท้องว่างเพราะว่าอะไรเพราะว่า calcium คาร์บอเนตเนี่ยมันจะดูดซึมได้ดีในภาวะที่เป็นกรดต้องทานหลังอาหารเท่านั้นและข้อสามคือถ้าคุณทานยาลดกรดถ้าคุณเป็นกรดไหลย้อนถ้าคุณเป็นโรคกระเพาะอาหารเนี่ยเวลากิน calcium คาร์บอเนตเนี่ยอาจจะไม่ค่อย work เพราะว่ามันลดกรดอะนะมันก็เลยไม่มีตัวละลายและตัวดูดซึม calcium ได้ดีเพราะฉะนั้นเนี่ยในปัจจุบันเนี่ยช่วงหลังเนี่ยก็ออกจะเป็นเรื่องของ calcium ที่เป็นรูปแบบอื่นๆมากขึ้นเช่น หนึ่ง calcium ซิเตรต สอง calcium แอลทรีโอเนต สาม calcium ไฮดรอกซีแอพาไทต์ซึ่งอันเนี้ยก็ถือว่าเป็น calcium ฟอร์มที่ลดปัญหาที่เกิดจากตัว calcium คาร์บอเนตได้การรับประทาน calcium ปัจจุบันเนี่ยมันลดเรื่องของ side effect ที่ท้องผูกหรือท้องอืดแล้วนะรวมไปถึงเรื่องของการที่คุณสามารถรับประทานตอนไหนก็ได้ไม่จำเป็นต้องทานหลังอาหารทันทีทันใดนะข้อที่สองเคลียร์เรื่องของการเกิดนิ่วในไตเกิดเรื่องของการที่มีหินปูนทำให้เส้นเลือดมันอุดตันแล้วก็เป็นปัญหาที่ทำให้หลายๆคนกังวลไม่ว่าจะเป็นเรื่องของเส้นเลือดหัวใจมี calcium เกาะหรือว่าเส้นเลือดในท้องมี calcium เกาะตัวสำคัญตัวที่หนึ่งก็คือตัววิตามิน ดี สาม ตัวนี้เขาคอยดูดซึม calcium เข้าสู่ระบบของเส้นเลือดให้มันอยู่ในเส้นเลือดทั้งหมดทั้งมวลเพราะอะไรรู้ไหมครับเพราะ calcium เนี่ยในร่างกายเนี่ย เก้าสิบเก้าเปอร์เซ็นต์ อยู่ที่กระดูกอีก หนึ่งเปอร์เซ็นต์ อยู่ที่ตามกล้ามเนื้ออยู่ตามหัวใจหรือว่าอยู่ตามเนื้อเยื่อต่างๆของร่างกายคราวนี้ เก้าสิบเก้าเปอร์เซ็นต์ ของ calcium ที่เรากินเข้าไปเนี่ยมันจะอยู่อย่างไรล่ะถ้ามันไม่ไปอยู่ที่กระดูกอย่างเดียวบางคนเนี่ยมันไปอยู่ที่ไตก็จะเกิดนิ่วในไตบางคนไปอยู่ที่นมโดยเฉพาะคุณผู้หญิงเนี่ยก็จะเกิดปัญหาที่เรียกว่า calcium หรือหินปูนที่นมบางคนก็บอกว่าเฮ้ยฉันจะเป็นมะเร็งหรือเปล่าอันนี้น่ากลัวหรือเปล่าซึ่งหลายๆคนเป็นแบบนี้มากมายเต็มไปหมดเลยหรือบางคนเนี่ยมันไปเกาะอยู่ที่เส้นเลือดตามหัวใจก็จะกังวลตามมาได้อีกเพราะฉะนั้นร่างกายเนี่ยเขาจะใช้วิตามินอยู่ตัวหนึ่งก็คือวิตามินที่ชื่อว่า เค สอง วิตามิน เค สอง หรือ เค ทู เนี่ยเขาจะมีหน้าที่มา calcium ทั้งหลายจ้ะคุณไปอยู่ที่กระดูกของคุณเถอะคุณไปสู่ที่ชอบที่ชอบของคุณเถอะเพราะฉะนั้นถ้าร่างกายเราขาดวิตามิน เค สอง การที่จะทำให้เกิดเรื่องของ calcium ตกค้างหรือเป็นปัญหาเนี่ยมีได้สูงและข้อสามถ้าคุณอยากให้ calcium ที่คุณกินเข้าไปมันได้ประโยชน์สูงสุดกับร่างกายคุณต้องเติมแร่ธาตุเข้าไปตัวหนึ่งซึ่งแร่ธาตุตัวนี้เขาชื่อว่าแมกนีเซียมแมกนีเซียมเนี่ยเขาจะคอยเรียงกระดูกให้มันเป็นรูปร่างสวยงามรวมไปถึงทำให้มวลกระดูกข้างในเนี่ยมันหนาแน่นมันแข็งแรงมากขึ้นกว่าเดิมและอีกข้อหนึ่งที่สำคัญมากๆของแมกนีเซียมที่ช่วยได้ดีในกรณีที่เรากิน calcium คือ calcium ทำหน้าที่คอยหดเกร็ง นะแมกนีเซียมก็จะทำให้เกิดการผ่อนคลายแมกนีเซียมนอกจากทำให้เรื่องของเกิดการผ่อนคลายแล้วยังช่วยอีกเรื่องหนึ่งก็คือการนอนหลับที่ดีบางคนเนี่ยกินแมกนีเซียมแล้วก็บอกว่าเฮ้ยมันช่วยลดไมเกรนได้นะแล้วก็ป้องกันได้ดีมากขึ้นบางคนกินแมกนีเซียมเนี่ยบอกว่ากล้ามเนื้อผ่อนคลายกินก่อนนอนสักสองชั่วโมงเนี่ยโอ้โหนอนหลับสบายเลยการรับประทานแมกนีเซียมก็ถือว่าเป็นเรื่องสำคัญนอกจากช่วยเรื่องกระดูกแล้วก็ยังช่วยในเรื่องของการนอนหลับแล้วก็การผ่อนคลายได้ดีมากยิ่งขึ้นด้วย เพราะฉะนั้นเนี่ยคำพูดที่ว่ากิน calcium แล้วต้องระวังโน่นนี่นั่นเนี่ยต้องเข้าใจก่อนว่าคุณต้องเลือก calcium ให้ถูกฟอร์มถ้าคุณเลือก calcium ที่ถูกฟอร์มอย่างเช่นแคลเซียมซิเตรตนะเขาก็จะช่วยลดอาการท้องผูกท้องอืดได้แล้วถ้าเกิดคุณมีตัวช่วยที่เป็นวิตามิน ดี สาม แมกนีเซียมแล้วก็ เค สอง ก็จะช่วยทำให้การกิน calcium ของคุณเนี่ยเกิดประโยชน์สูงสุดและก็ไม่เกิดเรื่องของการตกค้างครับ